สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ ทุกคนค่ะวันนี้โบพารถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง ที่บอกเลยว่าเป็น rare item มากๆ ออกป้ายแดงวันนี้จ่ายเท่าไหร่ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดไม่รู้แหละ แต่ที่สำคัญคันนี้ทุกคนค่ะกับโปรโมชั่นเดือนเก้าออกรถเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะผ่อน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนคันนี้ความพิเศษของเขาเลย warranty ศูนย์ Ford นะคะซื้อเพิ่มมาให้แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะมันจะดูแลคุณได้อีกยาวเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะคันนี้คือ Ford EVEREST สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะคะเป็น Minor Change เป็น ไมล์สิบแปด เรียบร้อยแล้ว ข้างหน้าไม่ต้องพูดถึง Everest เขานะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความอึด ความถึกความทนแล้วขับ สี่ แบบนี้นะคะทุกคนค่ะไฟ daytime projector แบบเต็ม steam เลย เซ็นเซอร์รอบคัน ทุกคนดูเลยคันนี้ นี่เลยสัญลักษณ์ Bi-Turbo ค่ะนะคะเครื่องยนต์ สองพัน เท่านั้นทุกคนค่ะนะและขับเคลื่อน สี่ ล้อนะใครได้คันนี้ไปเนี่ยโคตรทบนางฟ้าเลยค่ะ และรอบคันทุกคนดูดิทุกคนดูเลยดูเลย คือสภาพคือสวยมาก เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันนิดใครที่รู้สึกว่ากังวลว่ารถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย เวลาเขาใช้งานเขาต้องใช้งานหนักแน่นอนแล้วดูนี่ ดูเม็ดอาร์คดิ ดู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 เม็ดอาร์คคือโคตรครบคันแล้วที่สำคัญคันนี้นะ ทุกคนคะเรามีการรับประกันโครงสร้างให้เรียบร้อยนะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนคะมาดูด้านหลังกันต่อ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับ Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo คันนี้ต้องไปนี่เลยประตูหลังก็ไฟฟ้านี่เห็นปะสัญลักษณ์ โฟร์ wheel มีแล้วทุกคนค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อรับประกันเลยนะ ใครหารถเที่ยวปีใหม่คันนี้โคตรตอบโจทย์ค่ะ แล้ววันนี้ถ้าคุณไปออกป้ายแดงเนี่ย ป้ายแดงก็ไม่ผลิตแล้วด้วยดีโฉมนี้เนี่ยกับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo แบบนี้ ความพิเศษของบริเวณด้านหลังของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ทุกคนดูดิเบาะพับเรียบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลย และแอบเห็นปะหลังคา SUNRoof หลังคา SUNRoof นะคะ หลังคาดำนะคะ แอร์แถวนะคะมีครบคันเลยคันนี้รับรองว่าการันตีหาไม่ได้แล้ว และนี่ความพิเศษนี่เลยปุ๊บ อ่าเบาะหลังสุดไฟฟ้า หลายๆคนเนี่ยคงจะเจอเลยรถรุ่นเก่าเนี่ยเวลาไม่มีเบาะไฟฟ้าเนี่ยโอ้จะขึ้นจะลงจะพับมันต้องดึงต้องอะไรลำบากมากคันนี้ไม่ต้องมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ ใครใช้ในชีวิตประจำวันคุณก็ปรับเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ แล้วคุณก็แค่พับเบาะหลังลงนะคะ ใช้แค่สองคนข้างหน้าข้างหลังก็ขนของได้อีก เอาผ้ามาปูก็ไม่เปื้อนเบาะแล้ว แต่ถ้าใครจะไปแบบครอบครัวไปแบบตั้งแคมป์ไปแบบปีใหม่ก็แค่เลื่อนเบาะขึ้นแค่นี้นี่ประตูหลังพับปุ๊บนี่ไฟฟ้าแล้วรับประกันเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะสำหรับคันนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันแล้วเห็นปะแค่ข้างหลังเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์สี่จุดแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เอาละค่ะเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างกันต่อละกันขออีกด้านหนึ่งนะสำหรับคันนี้เนี่ยเราจะรีวิวรถในราคาที่มันแบบเป็นหลักล้านแบบนี้ เราต้องขอรีวิวให้ละเอียดเพื่อเป็นการการันตีนะว่าซื้อรถหลักล้านที่เราคุณไม่เสียดายเงินแน่นอน นี่ดูดิดูเม็ดอาร์คดิ ดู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 ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วทุกคนค่ะแนนน็อตประตงประตูคือใหม่กริบบอกเลยใหม่กริบจริงๆค่ะเพราะเรามีการรับประกันให้ด้วยนะว่าไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาละค่ะเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากเห็นข้างในของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้กันแล้วนี่แอบเห็นอีกนิดนึงเห็นปะ มีการเตือนออกนอกเลนให้ด้วยนี่นี่ดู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 เอาละค่ะใครอยากเห็นข้างในเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะว่าเอเวอเรสต์คันนี้ไมล์สี่หมื่นแท้จะใหม่กริบขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สองสาม
เอาละค่ะทุกคนภายในคือเข้ามาคือหลงรักเลยอ่ะมันคือรถ พี พี วี ที่แบบไม่ค่อยเหมือนแบรนด์อื่นๆนะและที่สำคัญคือมันดูน่าทะนุถนอมมันดูน่าใช้มากๆอ่ะมาดูกันที่ในส่วนของภายในก่อนเลยความใหม่กริบแบบนี้ค่ะนะคะคราวนี้ซูมมาดูเลยทุกคนซูมมาดูมาดูกันดีกว่านี่เลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะมี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะแล้วก็นี่ดูดีหน้าจอนะคะเป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นแบบ ดี วี ดี เลยเห็นปะแล้วเลขไมล์นี่ซูมไปนี่เลยค่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะเบาะคู่หน้าไฟฟ้ามีสัญญาณการเตือนออกนอกเลนมีเซ็นเซอร์รอบคันให้คุณแล้วไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วคราวนี้มาดูในส่วนของบริเวณคอนโซลกลางนี่เลยนะคะคันนี้เป็น push start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะระบบนำทาง Navigator แบบนี้เลยค่ะต่อ Wi-Fi ได้นะทุกคนมีเข็มทิศให้เรียบร้อยเพราะว่าเหมาะสำหรับใครที่จะแบบเอาขับเคลื่อนสี่ล้อไปขึ้นเขาลงห้วยรับประกันว่าสะดวกสบายคราวนี้มาดูที่ระบบแอร์ค่ะแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะแล้วนี่เลยดูนี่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 ความพิเศษนะที่จะเป็นตัวที่บอกเลยว่าคันนี้โคตรน่าใช้นะคะตัวนี้คือปุ่มควบคุมการขับขี่เห็นปะขับเคลื่อนสี่ล้อเอยขับลงเขานะคะขับลงห้วยเอยนะหรือขับในทางลาดชันไม่เท่ากันนะคะอันนี้เป็นระบบในส่วนของการสั่งการเซ็นเซอร์รอบคันการลื่นไถลนะคะการขับเคลื่อนสี่ล้อทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วแค่กดปุ่มเดียวค่ะคุณจะสนุกกับการขับขี่อย่างแน่นอนและที่สำคัญคันนี้นะทุกคนเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะรับประกันว่าขับสนุกคราวนี้ทุกคนมาดูนี่เลยซูมมาดูต่อซูมมาดูต่อไฮไลท์ของคันนี้อย่างที่บอกไว้เลยนี่ค่ะเนี่ยอันนี้คือแผงควบคุมในส่วนของ SUNRoof นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด SUNRoof ให้ดูกันมี SUNRoof เป็นหลังคาแก้วแบบนี้เลยทุกคนดูดิอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บ นี่ นี่ดูดิอันนี้ปิด อ่าเป็นออโต้แล้วเห็นปะเห็นปะเออคุณจะเปิดแค่นี้ก็ได้แล้วคุณก็กดนี่เลยปึ๊บนี่เปิด SUNRoof นะคะทุกคนค่ะ รับประกันเลยว่าแบบใช้งานได้แบบสบายอย่างแน่นอนนี่เห็นปะ เออแล้วก็นี่เออ SUNRoof ก็เป็นออโต้ด้วยนะไม่ต้องกดค้างไว้นะกดทีเดียวคือมันเปิดของมันเองเลยทุกคนรับประกันเลยว่าใครได้คันนี้ไปอ่ะคือบอกเลยว่าโคตรคุ้มระบบทุกงานใช้ได้ปกติเลยนะเอาละค่ะทุกคนคะคราวนี้เราไปลองไปนั่งข้างหลังกันบ้างปะว่ามันจะแบบนั่งสบายขนาดไหนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันแล้วที่สำคัญคันนี้นะย้ำเลยนะ warranty ศูนย์ซื้อเพิ่มให้แล้วรับประกันเลยเครื่องเกียร์เบรกหายห่วงอย่างแน่นอนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือบริเวณภายในเห็นปะคือแบบมันใหม่อ่ะมันดีอ่ะทุกคนดูดิมันให้ความรู้สึกแบบฉันอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยคือแสงมันสว่างคือคุณคิดดูนะคุณลองนึกภาพตามนะถ้าวันนี้คุณไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวแล้วแบบพาคุณพ่อคุณแม่นั่งตรงเนี้ยแล้วเปิด SUNRoof ไปรับลมเย็นๆแล้วแบบขึ้นเขาลงห้วยแบบลงดอยเพราะว่าคันเนี้ยมันขับสี่ใช่ปะไม่ว่าคุณจะไปดอยอ่างขางคุณจะไปแบบเชียงรายแม่ฮ่องสอนไปปายหรือแบบไปที่ไหนอะคือมันไปได้หมดทุกคนเพราะมันขับสี่อะมันลุยได้ทุกสถานการณ์อย่างแน่นอนและความสำคัญก็คือนี่เลยและทำไมต้องเป็นคันนี้นะดูดิคือสภาพอันนี้คือแอร์นะคะก็สามารถปรับได้ด้วยนะว่าจะเลือกลมเย็นหรือว่าลมร้อนคือแล้วแต่เลยปรับได้จากตรงนี้เลยคนนั่งหลังสามารถปรับแล้วก็เลือกเองได้เลยเห็นไหมคะมีตัวชาร์จไฟให้แบบนี้ด้วยนะนี่แบบนี้เลยหรือใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะเป็นสายแคมปิ้งอันนี้คือบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์เอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันที่บริเวณห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ของ Ford EVEREST สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะคะ คันนี้เป็น Minor Change แล้วเป็น ไมล์ สิบแปด ค่ะทุกคนค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ แล้วใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะ บอกเลยว่าข้อพิเศษเพราะเจ้าคันนี้เราซื้อ warranty ศูนย์ Ford เครื่องเกียร์เบรกนะต่อจากศูนย์ Ford ให้เรียบร้อยแล้ว รถมีปัญหานะคะไม่มั่นใจตรงไหนของรถเข้าศูนย์ Ford ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะประจำเดือนกันยายนนะคะจองและรับรถภายใน สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะทุกคนค่ะออกรถ เก้าสิบเก้า บาทผ่อนเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะ อย่าลืมมาเจอกันที่เต็นท์ค่ะ และไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะอยากได้เงื่อนไขไหน อยากจะได้ผ่อนน้อย อยากจะได้ผ่อนอีกทีปีหน้า อยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ทักมาหาเรานะคะ เราทำให้คุณได้ทุกอย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญนะ ต้องรีบนะ พอเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ไมล์สี่หมื่นแบบนี้ warranty ศูนย์ก็มีเหลือแบบนี้ค่ะ มีอยู่แค่คันเดียวเท่านั้นนะสำหรับวันนี้บอลเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ